ครับมื้อนี้มานครพนมครับพี่น้อง มานครพนมครับ มากับพ่อใหญ่ทาเด้อมื้อนี้เด้อ
เดี๋ยวเก่าละ
เนาะครับพี่น้อง เพิ่นให้ขึ้นอยู่บ่นี่ บูชาดอกไม้ซะก่อน
เพิ่นจะขึ้นได้อยู่บนนอนนี่เนาะ
พี่น้องมื้อนี้ครับ ส่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มาเดินทางเลยมานครพนมครับพี่น้อง ไป ไปเบิ่งไปชมกันครับ เดินทางมา เจดีย์ เจดีย์ อยู่อำเภอ ตำบลโคกสว่างครับอำเภอปลาปากครับพี่น้อง วัด งานกฐินเพิ่นก็สิเป็น มื้อวันที่ เก้าที่สิบเนาะครับพี่น้องไป ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ มื้อนี้เดินทางมากับพ่อใหญ่ท่าครับพี่น้อง เที่ยวครับมื้อนี้ หลังจากแล้วอยากแล้วงานเนาะครับพี่น้อง ไป
เดี๋ยวจะหันว่าว่าแล้ววันแล้วนะนี่บูชานี่ตัวดอกไม้
บ่เลยถึงไป
เพิ่งบ่ ว่าพนมบูชานี่บ่ พ่อประเทศเกือบพ่ออยู่ที่
ตอนนี้ก็ได้
บ่ได้เกือบมานำบ่
ถอดอยู่พุ่นดิ
บ่ นี่ก็ได้ตัว
นักท่องเที่ยวก็สิบ่ค่อยหลายเนาะครับมื้อนี้
อ่า
เพราะว่า
เขาค่าเกี่ยวเขาดิ
อืมเพราะว่ามัน บ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์กับปานนี้ เนาะครับมื้อนี้ เนาะครับนักท่องเที่ยวก็สิบ่ขายหลายเนาะครับพี่น้องผู้เข้าผู้ออกเนาะครับ มื้อนี้เราก็เดินทางมาแต่เช้าแหน่จักหน้อยเนาะครับ พี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมนำกันครับเจดีย์ ย่างทางไหน
เพราะว่าใช้ประตูขึ้นเด้อได้
ขึ้นขึ้นทางหลังเห็นมั้ย
แม่นบ่ ย่างอ้อม
ขึ้นอีกขึ้น
ย่างอ้อมเนาะ
แม่น
คนได้ขึ้นลิฟต์อยู่อ่ะ
ลิฟต์คือสิบ่ทันแล้วเนาะ น่าสิเดินขึ้นทั้ง
กดตัวไหนกดตรงกลาง ใช่
นะครับพี่น้อง สร้างก็จะคัดบันไดอยู่ ย่างคือได้อยู่บ่นี่
ได้ครับ
ช่วงนี้กำลังเดินขึ้นชั้นสองเนาะครับพี่น้อง โอ้ยมันแท้เขาขึ้นทางในพุ่นดอกมันจังนะ
เนาะมีบันไดกับผู้ข้างในเนาะ
เอาครับพี่น้องพี่
ข้างในก็มีบันได
บ่มีเด้
มี
เมื่อมีอยู่บ่
มีเนาะ
ขาลงอย่างลงข้างใน
โอ้ยมีแต่เหล็กบ่โอ้มันลุกลงด้านหลังซั่นน่ะ
อืมด้านหลังข้างลิฟต์นี่
เออ
ขึ้นบ่ได้บ่
ได้ ได้อยู่ครับ
ช่วงนี้เฮาก็เริ่มสิเดินขึ้นชั้นสองเนาะครับพี่น้อง เอาสิย่างขึ้นไปชั้นสองเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้ทางในเพิ่นก็สิทาสี ม่วงเด้อครับ มาเดินขึ้นทางหลังครับ นะครับพี่น้องเสียงกะสิก้องจักน้อยเนาะครับพี่น้องเนาะ เสียงกะสิก้องๆเด้อครับ ช่วงนี้เขากำลังเดินขึ้นชั้นห้าแล้วครับพี่น้อง กำลังเดินขึ้น
ลองลอง
ชั้นห้าแล้วครับ
เออปิดประตูไว้
คุณครับผู้ขึ้นมาน้ำบน
แม่ อ่าชั้นห้า นี่นี่
ชั้นห้าก็ถือว่ามีหยังเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันแล้วเนาะครับไปเราจะขึ้นชั้นหกเลยครับ เราจะออกมาข้างนอกซะก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ออกมาชมวิวข้างนอกครับ จวดจาดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง วิวมุมสูงเด้อครับพี่น้องเด้อ ข้างนอกครับ ไป ขึ้นเขาจะขึ้นหลังเลยครับ
ไปเที่ยวไปชมกัน ไปเที่ยวไปชม พระมหาเจดีย์ โกสัพปัญโย
ไปครับพี่น้อง ขึ้นชั้นสุดท้ายครับ เบิ่งวิวครับพี่น้องข้างนอก ไปครับ ขึ้นมาครับขึ้นมา ตามมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เมื่อยก็อดเอาครับ นี่คืออยู่ข้างหน้าเด้อครับพี่น้อง ข้างหน้า เจดีย์นะครับพี่น้อง เจดีย์ก็อยู่ทางเทิงพี่ครับ เห็นไหมครับพี่ เจดีย์ก็ ช่วงนี้เขาอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้อง มุมสูงครับภาพบรรยากาศมุมสูงครับ ของเจดีย์ครับ เราก็จะขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ขึ้นมาอีก โอ้ ถึงก็สิงามนะครับเบิ่ง ตีละครั้งก่อน ข้างบนนะครับพี่น้อง
ป้องป้องป้องอยู่นี่
เอาตัวนี้เพิ่นบ่เปิดให้เขาเฮาเบิ่งเนาะ เบิ่งภาพมุมสูงแล้วเนาะ นี่คือถึงยอดสุดเลยครับ
สูงผมสวนใส่มา
ก็เจ้าขึ้นลิฟต์บ่จังแหละ
ไปลงมือเฮาสิลงทางพี่
ในบ่พี่บ่ มันขึ้นบ่ทางนี่
ขึ้นลงได้เบิด เบิ่งในสูงทำได้แต่ว่า
เป็นบันไดโค้ง
ประมาณสี่สิบเมตรเนาะ
หืม
อุ้ยมันสิว่า
นะครับไปช่วงนี้เฮาก็สิลงเนาะครับ มันขึ้นมาฮอดยอดแล้วเฮาก็สิลงเนาะครับพี่น้องเด้อ
มีคนมาชวนขึ้นลิฟต์โลดแล้ว
ไปแล้วมาแต่หนึ่งเลยบ่
บอก
เฮ้ย
บ่นะ
เว้ยเขามันมาบ่โอ
หืม้ ไปครับช่วงนี้ก็ลงๆครับ
มาลงตาการเลย
ก็จะมาคัดมันได้นี่ก็จะเอาบุญกฐินคนสิมาหลายนะ
โอ้ ทำความสะอาดเนาะ
ต้องลงเป็นพญานาคครับพี่น้องมันพญานาคไงครับพี่น้อง
โอ้งามเด้อวัดกำลังสร้างใหม่
เพิ่นยายทานมาเทื่อนึงแล้วนี่เพิ่นรู้จักทางอยู่ครับพี่น้อง ยายทาน
เออเทื่อหนึ่งเลยดิ
อืมเพิ่นมาเทื่อสอง
อืม เอ๊ะโอ้โหเยอะ ไหน ห่วย
เอาน้ำประปาเหรอ
วัดแล้วฮะ
น้ำ
ดีแล้วกุตกกุฏิ
น้ำประปาได้ได้
น้ำประปา
เบิ่งครับพี่น้องทั้งลุ่มครับ บรรยากาศทั้งลุ่มครับ
แต่หัวหน้าประปาพอแห้งเลยหัวหน้าประปานี่ก็ดี กุฏิมีกุฏิพร้อมเนาะ
สบายอยู่บริษัทของร้าน
ไปครับมื้อนี้ได้พาคณะสงฆ์ บ้านโคกสะอาดมาเที่ยวเนาะครับพี่น้อง อยู่อำเภอปลาปากครับ จังหวัดนครพนม นะครับ
ลุงกุลเซนมาเซนไม่บอก
เอาเอาเพียงเอาอันนั้นมาโป้เลย โอ้มันหลักเนาะ
อ้าวพญานาคใหญ่
พญานาคตัวนี้ร่องจากเงิน
นะครับพี่น้องพี่น้อง องค์พญานาคครับ <coughs>
ที่ต้องมาถ่ายข้างนอกมันต้องบน ข่อยบ่ได้ใส่เกิบมาเด้อ
พูนเกิบเจ้านั่นอยู่พูน เอาครับพี่น้องไปบ่ท่านเคยมาเที่ยวก็มาเลยเด้อครับพี่น้อง มีสวนอาดิดาสพร้อมได้ นะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ส่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
อืม